ผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ชื่อผลงาน การพัฒนาคุณภาพการจัดกิจกรรมลูกเสือด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ โรงเรียนโชคชัยสามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา การลูกเสือมีส่วนร่วมสำคัญยิ่ง ในการสร้างความมั่นคงของบ้านเมือง เพราะเป็นงานที่จะมุ่งมั่นสร้างคนให้ดี และสร้างสังคมให้เรียบร้อยเป็นปึกแผ่น การฝึกหัดอบรมตามแบบอย่างอันถูกต้อง ครบถ้วนของลูกเสือนั้น เป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพ ในการที่จะทำให้เยาวชน มีความเข้มแข็ง ซื่อสัตย์ สุจริต มีความรู้ รู้จักใช้ความรู้ มีความคิด และมีวินัยที่ดี สามารถเป็นที่พึ่งของตนเอง และของผู้อื่นได้โดยแท้จริง ผู้ใดก็ตามที่น้อมนำเอาวิธีการของลูกเสือไปใช้ในกิจการงานอื่นๆ ย่อมได้ประโยชน์อย่างกว้างขวางออกไปด้วยกันทั้งนั้น เพราะการงานต่างๆ จะมีประสิทธิภาพ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานในพิธีเปิดงานชุมนุมลูกเสือแห่งชาติ ครั้งที่ หก ณ จังหวัดชลบุรี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ความเป็นมาและความสำคัญ โรงเรียนโชคชัยสามัคคี ตระหนักถึงการสร้างระเบียบวินัยให้แก่ผู้เรียน จึงได้จัดกิจกรรมลูกเสือ ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ที่มุ่งมั่นพัฒนาความมีระเบียบวินัย ความเป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดี ความรับผิดชอบ การทำงานร่วมกัน การรู้จักแก้ปัญหา การตัดสินใจที่เหมาะสม ความมีเหตุผล การช่วยเหลือแบ่งปัน เอื้ออาทร และสมานฉันท์ โดยจัดให้สอดคล้องกับความสามารถ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน ให้ได้ปฏิบัติด้วยตนเองในทุกขั้นตอน ได้แก่ การศึกษาวิเคราะห์ วางแผน ปฏิบัติ ตามแผน ประเมิน และปรับปรุงการทำงาน เน้นการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม ตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับวุฒิภาวะของผู้เรียน และบริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น ดังนี้ โรงเรียนโชคชัยสามัคคี จึงได้ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพ การจัดกิจกรรมลูกเสือ โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ อย่างเป็นระบบเพื่อพัฒนาผู้เรียนตรงตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ผู้จัดทำผลงาน นายศรีคิงแสงพรหม หัวหน้ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนมีนิสัยในการสังเกต จดจำ เชื่อฟัง และพึ่งตนเอง สอง เพื่อให้ผู้เรียนมีความซื่อสัตย์สุจริต มีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ ยอมรับ และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สาม เพื่อให้ผู้เรียนรู้จักบำเพ็ญตนเพื่อสาธารณประโยชน์ สี่ เพื่อให้ผู้เรียนรู้จักทำการฝีมือและฝึกฝนการทำกิจกรรมต่างๆตามความเหมาะสม ห้า เพื่อให้ผู้เรียนรู้จักรักษาและส่งเสริมจารีตประเพณี วัฒนธรรม และความมั่นคงของประเทศชาติ หก เพื่อพัฒนาบุคลากรลูกเสือให้มีคุณภาพ เป้าหมายและขอบข่าย กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี เป็นกิจกรรมที่มุ่งปลูกฝังระเบียบวินัยและกฎเกณฑ์ เพื่อการอยู่ร่วมกันให้รู้จักการเสียสละและบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคม และวิถีชีวิตในระบอบประชาธิปไตย ซึ่งการจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ให้เป็นไปตามข้อบังคับของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ รวมทั้งให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยโรงเรียนโชคชัยสามัคคี กำหนดหลักสูตรจัดกิจกรรมสองประเภท ดังนี้ หนึ่ง ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม สอง ลูกเสือวิสามัญ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก กระบวนการและขั้นตอนการดำเนินงาน กระบวนการพัฒนาคุณภาพกิจกรรมลูกเสือ โรงเรียนโชคชัยสามัคคี P ชั้นวางแผนการดำเนินงาน กำหนดกิจกรรม หนึ่ง ศึกษาวิเคราะห์ข้อมูล สอง วางแผนการดำเนินงาน สาม กำหนดเป้าหมาย สี่ กำหนดกิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมค่ายพักแรม เดย์แคมป์ กิจกรรมอบรมนายหมู่ รองนายหมู่ กิจกรรมชุมนุมลูกเสือวิสามัญ D ขั้นดำเนินงาน แต่งตั้งคณะกรรมการ ประสานงาน ดำเนินการจัดกิจกรรม สี่ ขั้นติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล กำกับ นิเทศติดตาม แนะนำให้ ประเมินผลการดำเนินงาน A ขั้นพัฒนา แก้ไข ปรับปรุง สรุปผล และรายงานผล แก้ไข ปรับปรุงผลการดำเนินงาน พัฒนางาน ต่อยอดผลงาน โครงสร้างการบริหารงานลูกเสือ ผลการดำเนินกิจกรรม ด้านผู้เรียน หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้เรียนผ่านเกณฑ์การประเมิน ร้อยละร้อย สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้เรียนผ่านเกณฑ์การประเมิน ร้อยละร้อย สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้เรียนผ่านเกณฑ์การประเมิน ร้อยละร้อย สี่ การคัดเลือกผู้เรียนเป็นตัวแทนโรงเรียน แข่งขันทักษะวิชาลูกเสือ ได้รับรางวัลในระดับจังหวัด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และระดับประเทศ ห้า ผู้เรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมสาธารณประโยชน์อย่างต่อเนื่อง ด้านบุคลากร หนึ่ง บุคลากรโรงเรียนโชคชัยสามัคคี ได้รับการอบรมพัฒนาผู้กำกับลูกเสือ สอง บุคลากรโรงเรียนโชคชัยสามัคคี ได้รับรางวัลจากการจัดกิจกรรมลูกเสือ การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ กิจกรรมและผลงานของกิจกรรมลูกเสือโรงเรียนโชคชัยสามัคคี ได้ทำการเผยแพร่ในสถานศึกษา ชุมชน หน่วยงาน และบุคคลทั่วไป โดยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในรูปแบบนิทรรศการ วารสาร เว็บไซต์ และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ กิจกรรมและผลงานของลูกเสือโรงเรียนโชคชัยสามัคคี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การอบรมนายหมู่ลูกเสือเนตรนารี กองลูกเสือโรงเรียนโชคชัยสามัคคี ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ ห้องโสตทัศนศึกษา อาคารพวงชมพู การอบรมนายหมู่ลูกเสือเนตรนารี กองลูกเสือโรงเรียนโชคชัยสามัคคี ในวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ ห้องโสตทัศนศึกษา อาคารพวงชมพู ปฏิบัติหน้าที่ลูกเสืออาสา กกต.ในกิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียน โรงเรียนโชคชัยสามัคคี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ โดมอเนกประสงค์โรงเรียนโชคชัยสามัคคี จัดกิจกรรมพิธีทบทวนคำปฏิญาณ และสวนสนาม กองลูกเสือเนตรนารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ หนึ่ง กรกฎาคม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในวันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ โดมอเนกประสงค์โรงเรียนโชคชัยสามัคคี จัดกิจกรรมถวายบังคมพระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ โดมอเนกประสงค์โรงเรียนโชคชัยสามัคคี ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับจังหวัด นครราชสีมา ครั้งที่ หกสิบแปด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง งานมหกรรมความสามารถศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยี ของนักเรียน ระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระหว่างวันที่ หกถึงแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กิจกรรมและผลงานของลูกเสือโรงเรียนโชคชัยสามัคคี ปีการศึกษา สอง พันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนโชคชัยสามัคคี ได้นำลูกเสือเนตรนารีเข้าฝึกอบรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติดของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ค่ายลูกเสือโกลเด้นแลนด์ ตำบลชัยมงคล อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา จัดพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนาม เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ สนามฟุตบอลโรงเรียนโชคชัยสามัคคี ค่ายลูกเสือวิสามัญ พิธีเข้าประจำกอง และประดับแถบสามสี วันที่ หกถึงเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ โรงเรียนเสริงสาง อำเภอเสริงสาง จังหวัดนครราชสีมา ได้ร่วมงานชุมนุมลูกเสือแห่งชาติ ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ถึง หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ค่ายลูกเสือวชิราวุธ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ได้ร่วมงานชุมนุมลูกเสือเนตรนารี ยุวกาชาดสัมพันธ์ เทิดไท้องค์ราชัน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระหว่างวันที่ สามสิบ กันยายน ถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ค่ายลูกเสือแก่นนคร อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น จัดกิจกรรมเดินทางไกลอยู่ค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี และทัศนศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ค่ายลูกเสือโกลเด้นแลนด์รีสอร์ท และทัศนศึกษาอุทยานการเรียนรู้สิรินธรเทคโนธานี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ได้ร่วมงานชุมนุมลูกเสือวิสามัญแห่งชาติ ในโอกาสร้อยปี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ค่ายลูกเสือวชิราวุธ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ได้เข้าร่วมโครงการชุมนุมลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชภิเษก ลูกเสือจิตอาสาทำความดี รวมใจผูกดี เทิดไท้องค์ราชัน ระหว่างวันที่ หกถึงสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ค่ายลูกเสือหนองญาติ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม กิจกรรมและผลงานของลูกเสือโรงเรียนโชคชัยสามัคคี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พิธีถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า และพิธีเข้าประจำกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โดมอเนกประสงค์ โรงเรียนโชคชัยสามัคคี บริการในงานพระราชทานเพลิงศพคุณแม่ละไมกระจงกลาง วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดสุทธจินดา เข้าร่วมพิธีถวายราชสดุดี เนื่องในวันพระมหาธีรราชเจ้า วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โดมอเนกประสงค์โรงเรียนบุญวัฒนา ปฏิบัติหน้าที่ลูกเสืออาสา กกต บริการหน้าหน่วยเลือกตั้ง ในการเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ หน่วยเลือกตั้งที่ แปด และ เก้า ตำบลโชคชัย โรงเรียนโชคชัยสามัคคี ส่งลูกเสือสามัญเข้ารับการอบรมหลักสูตรลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ขั้นความรู้ทั่วไป และขั้นความรู้เบื้องต้น บี ที ซี รุ่นที่ สิบสี่ ทับสองห้าหกสาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ค่ายลูกเสือชั่วคราว โรงเรียนเสริงสาง อำเภอเสริงสาง จังหวัดนครราชสีมา ตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จวบถึงปีการศึกษาปัจจุบัน และปีการศึกษาต่อไป กิจกรรมลูกเสือโรงเรียนโชคชัยสามัคคี ยังคงปลูกฝังเยาวชน และพัฒนาเยาวชนของชาติ ให้เป็นพลเมืองดี โดยไม่คำนึงถึงเชื้อชาติศาสนา ทั้งนี้เป็นไปตามความประสงค์ หลักการ และวิธีการ ซึ่งลูกเสือโลกได้กำหนดไว้ กระบวนการลูกเสือถือเป็นกระบวนการทางการศึกษาส่วนหนึ่ง ซึ่งมุ่งพัฒนา สมรรถภาพของบุคคล ทั้งทางสมอง ร่างกาย จิตใจ และศีลธรรม เพื่อให้เป็นบุคคลที่มีความประพฤติดีงาม ไม่กระทำตนให้เป็นปัญหาต่อสังคม และดำรงชีวิตได้อย่างมีความหมาย และสุขสบาย